เป็นนักร้องหมายเลข 5 นะคะ จะมาในเพลงผู้ชายในฝัน ชื่อเด็กหญิงอมรวรรณจาแก้วค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี ฝันดีนา ชายยอดดี พาไปเที่ยวลูกนะ พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยว เด็ดดอกลำดวนส่งให้ได้สิ เสียบมือให้ตั้งหลายหนเสียบ ตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาไม่มีแม่ ฮ่าเสียดายจัง ตีห้าไม่ถึง2 เดือน ทบทวนเรื่องฝันฉันที ผู้ชายอะไร แต่สีแต่สีน่ารักมาก เรียนก็อ่อนอ้อซอ ช่างสนอมาก ฝันว่าคิดอยู่ว่าพอแต่ทน จะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงพัก ตุบตับเขาจับเขาหนี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่เสียดายจัง ฮ่าเสียดายจัง ตีห้าไม่ถึง2 เดือนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันที ชายอะไรน่าหญิงแต่สีแต่สีน่ารั เรียนละอ่อนอ้อซอ คำสนอมากมี คิดอยู่ว่างๆแต่ถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดลอยลงฟังบุกหนักตุกหนักเขาจะเขาจี ตกใจตื่นมา เสียดายจัง ฮ่าเสียดายจัง
เก่งมากเลยค่ะ น้องเล็กสุดในทีมเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ อมรวันจ่าแก้วนะคะ ดอกไม้พวงมาลัยเชิญเลยค่ะ อ๋อ ได้ข่าวว่าวันนี้มีเป็นวันเกิดน้องด้วย Happy Birthday ด้วยนะคะ น้องเล็กกว่าใครเพื่อนเลยในทีมนะคะ พอดีเลยวันเกิดตัวเองร้องเพลงกล้าแสดงออกดีมากเลยค่ะ Happy Birthday นะคะอมรวัน ลำดับต่อไปค่ะ นักร้องหมายเลข 6 นะคะ